เคยสงสัยไหมว่าทำไมช่วงที่เรามีประจำเดือน ถึงรู้สึกอารมณ์แปรปรวนง่ายจัง ขึ้นขึ้นลงลงโกรธโมโห เศร้าร้องไห้ง่าย หรือว่าจะรู้สึกกินอาหารเป็นพิเศษ กินจุ กินบ่อย น้ำหนักตัวขึ้นแบบไม่มีสาเหตุ จริงๆ แล้วมันคือแค่ข้ออ้างหรือเรื่องจริงกันแน่อันดับแรกเลยต้องมาทำความรู้จักกับ PMS Premenstrual Syndrome หรือกลุ่มอาการก่อนมีประจำเดือน เจอได้เกือบ 80%ของสาวๆ โดยมีช่วงอายุที่ 20-40 ปี มักจะเป็นในช่วงก่อนมีประจำเดือน 5-11 วัน และจะดีขึ้นหลังมีประจำเดือน 4-7 วันนั่นเอง สาเหตุหลักๆ อธิบายได้ง่ายๆ ก็คือ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนของเพศหญิง เอสโตรเจน และโปรเจสเตอโรนนั่นเอง อาการทางด้านจิตใจ หงุดหงิด โมโหง่าย อารมณ์แปรปรวนซึมเศร้า กังวล อาการทางด้านร่างกาย เจ็บคัดตึงเต้านม น้ำหนักตัวมากขึ้น อยากอาหาร ปวดหัว ปวดหลัง ไม่มีแรง วิธีรักษา PMS ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กินอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงอาหารรสเค็ม รสหวานจัด หลีกเลี่ยงพวกแอลกอฮอล์ หากมีอาการกินบ่อย